เรื่อง บุพจริยาของพระมหาโมคคัลลานะ พระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า
พระผู้มีพระภาคพระนามว่า อโนมัทสี เป็นผู้ประเสริฐสุดในโลก เป็นนระผู้องอาจ อันเทวดาและภิกษุสงฆ์แวดล้อม ประทับอยู่ณประเทศหิมวัน เวลานั้น เราเป็นนาคราช มีนามชื่อว่าวรุณ แปลงรูปอันน่าใคร่ได้ต่างๆ อาศัยอยู่ในทะเลใหญ่ เราและหมู่นาคซึ่งเป็นบริวารทั้งสิ้น มาตั้งวงดนตรี ในการนั้น หมู่นางนาคแวดล้อมพระสัมพุทธเจ้า ประโคมอยู่ เมื่อดนตรีของมนุษย์และนาคประโคมอยู่ ดนตรีของเทวดาก็ประโคม พระพุทธเจ้าทรงสดับเสียงดนตรีทั้งสองฝ่ายแล้ว ทรงตื่นบรรทม เรานิมนต์พระสัมพุทธเจ้า ทูลเชิญให้เสด็จเข้าไปยังภพของเรา เราปูลาดอาสนะแล้ว กราบทูลเวลาเสวยพระกยาหาร พระผู้มีพระภาคผู้นายกของโลก อันพระขีณาสพ1,000แวดล้อมแล้ว ทรงยังทิศทุกทิศให้สว่างไสว เสด็จมายังภพของเรา เวลานั้น เรายังพระมหาวีระเจ้าผู้ประเสริฐกว่าเทวดา เป็นนรผู้องอาจ ซึ่งเสด็จเข้ามาพร้อมกับภิกษุสงฆ์ ให้อิ่มหนำด้วยข้าวและน้ำ พระมหาวีระเจ้าผู้เป็นสยัมภูอัครบุคคล ทรงอนุโมทนาแล้ว ประทับนั่งในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า
ผู้ใดได้บูชาสงฆ์ และได้บูชาพระพุทธเจ้า ผู้นายกของโลกด้วยจิตอันเลื่อมใส ผู้นั้นจักไปสู่เทวโลก จักเสวยเทวราชสมบัติสิ้น33 ครั้ง จักเสวยราชสมบัติในแผ่นดิน ครอบครองพระสุธา108 ครั้ง และจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ55 ครั้ง โภคสมบัติอันนับไม่ถ้วน จักบังเกิดแก่ผู้นั้นในขณะนั้น ในกัปนับไม่ถ้วนแต่กัปนี้ พระศาสดาพระนามว่าโคดม โดยพระโคตร ซึ่งสมภพในวงพระเจ้าโอกากราช จะเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ผู้นั้นเคลื่อนจากนรกแล้วจักถึงความเป็นมนุษย์ จักเป็นบุตรพราหมณ์มีนามว่าโกลิตะ ภายหลังอันกุศลมูลตักเตือนแล้ว เขาจักออกบวช จักได้เป็นพระสาวกองค์ที่สองของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าโคดม จักปรารภความเพียร มอบกายถวายชีวิต ถึงที่สุดแห่งฤทธิ์ กำหนดรู้อาสวะทั้งปวงแล้ว เป็นผู้ไม่มีอาสวะ จักปรินิพพาน
ทราบว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ ได้กล่าวคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉะนี้แล
เราคลุกคลีมิตรชั่ว ตั้งอยู่ในอำนาจกามราคะ มีใจโกรธเคือง ได้ฆ่ามารดาและบิดาเสียแล้ว เราเกิดในกำเนิดใดๆคือ จะเป็นนรกหรือมนุษย์ก็ตาม เพราะเป็นผู้มากด้วยความชั่ว เราจึงถูกทุบศีรษะตาย นี้เป็นกรรมครั้งหลังสุดของเรา ภพที่สุดย่อมเป็นไป กรรมเช่นนี้จักมีแก่เรา ในเวลาจะตายแม้ในชาตินี้ เราหมั่นประกอบในวิเวก ยินดีในสมาธิภาวนา กำหนดรู้อาสวะทั้งปวง อยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ แม้แผ่นดินอันลึกหนาอันอะไรกำจัดได้ยาก เราพูดถึงที่สุดแห่งฤทธิ์ พึงทำให้ไหวได้ด้วยนิ้วหัวแม่มือซ้าย เราไม่เห็นอัสมิมานะ เราไม่มีความถือตัว เรากระทำจิตให้มีความเคารพแม้กระทั่งสามเณร ในกัปอันประมาณมิได้แต่กัปนี้ เราสั่งสมกรรมใดไว้ เราบรรลุถึงภูมิแห่งกรรมนั้น เป็นผู้บรรลุถึงธรรมเครื่องสิ้นอาสวะแล้ว คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราทำให้แจ้งแล้วพระพุทธศาสนาเราทำเสร็จแล้ว
เรื่อง บุพจริยาของพระมหาโมคคัลลานะ จบ